สวัสดีค่ะ พบกับพี่ตาลค่ะ และช่อง Kanomtarn Studio นะคะ คลิปนี้ค่ะพี่ตาลนะจะพาน้องๆทำผมรวบผมนะคะ เก็บนะคะ ช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ มารวบผมกันเถอะค่ะ เป็นวิธีการทำผมแบบง่ายๆนะคะ น้องๆคนไหนนะที่เคยรวบผมนะคะ แบบธรรมดาธรรมดา วันนี้ไม่เอาแล้วนะคะ เรานะจะมีการรวบผมแบบน่ารักน่ารักนะ ดูแล้วเฮ้ยเธอรวบผมธรรมดาแต่ทำไมผมเธอดูดีจังเลยอะเอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งที่ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยค่ะ ไปค่ะน้องๆ เราไปฝึกทำผมกับพี่ตาลค่ะ เอาละค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ พี่ตาลค่ะจะมัดผมทรงสูงเอาไว้ก่อนนะ หน้าร้อนๆแบบนี้ค่ะ เก็บผมนะคะ ให้คลายร้อนกันไปเลย วิธีทำง่ายๆมากเลยนะคะ แค่เรารวบผมนะคะ ทรงสูง แบบนี้นะคะ ถึงเราจะรวบผมวันหยุดธรรมดาธรรมดา แต่เราก็ต้องการความเก๋ด้วย หลังจากนั้นนะคะ ใช้หนังยางมัดเลย เป็นการทำผมที่เฮ้ยเหมือนไม่ได้ตั้งใจอะ ชิลๆนะคะ ดึงช่อผมตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ให้มีความพองฟูนะคะ ดูเซอร์ๆนิดนึง สวยๆอะตัวเองตื่นมาแล้วก็เป็นแบบนี้เลย ผมเป็นธรรมชาติเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พี่ตาลนะจะจับช่อผมตรงนี้ หนึ่งช่อแล้วใช้หนังยางมัดจ้ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่อ เหลืออีกหนึ่งช่อก็มัดด้วย มัดไปเลย ทั้งหมดนะคะพี่ตาลก็จะได้ผม3ช่อแล้ว1ช่อหยิบขึ้นมาก่อนนะคะทำช่องตรงกลางนะแบบนี้นะ แล้วก็เอาหางม้าใส่เข้าไป นี่ ทุกช่อเลยนะ นี่ ช่อนี้ด้วย หลังจากนั้นนะคะพอเราจับเป็นช่อได้แล้วเราจับตรงหนังยางตรงนี้นะ แล้วก็พับขึ้นมาไว้แบบนี้เลย เห็นไหมคะ แบบนี้นะแล้วก็ใช้กิ๊บติดตรงนี้ พี่ตาลคะทำไมต้องใช้กิ๊บติดด้วยล่ะคะเพราะว่า วันหยุดหนูก็อยากทำผมสบายๆ ใช้กิ๊บติดด้วยค่ะผมเราจะได้ไม่หลุดนะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงช่อผมนะให้มีความ พองๆฟูๆดูเป็นธรรมชาตินะดูเหมือนแบบเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะ มันสวยเป็นธรรมชาติเองเลยนี่นะคะ อ่ะดึงมา ก่อนเลย ก่อนที่จะเอากิ๊บติดนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะจับหนังยางตรงนี้พับเข้าไปแบบนี้ พับเข้าไปแล้วก็ใช้กิ๊บดำติดตรงนี้ เพื่อผมเราจะได้ไม่หลุดลุ่ยนะคะ นี่ดูสวยแล้ว ช่อสุดท้ายค่ะดึงมาแบบนี้เลยนะ เฮ้ยผมเราธรรมชาติอะเธอ พับ จับตรงนี้นะคะ พับลงไปแล้วก็ใช้กิ๊บดำติด ตรงนี้นะคะทำยังไง เดี๋ยวพี่ตานะจะเอากิ๊บมาติดเหมือนกันนะแบบนี้นะ ทรงผมนะคะเซอร์เซอร์สวยๆนะ ในช่วงวันหยุดนี้ค่ะมีหลายทรงเลยที่พี่ตาลเอามาฝากกันนะคะ รวบเก็บไม่ให้ร้อนด้วยเห็นไหมแล้วก็ดูดีมากๆเลย นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าเธอ เดี๋ยวเราจะโชว์ผมสวยของเราให้ดูนะ ผมทำไม่ยากเลยนะคะ เก็บผมนะคะน่ารักน่ารักค่ะ น้องๆคะช่วงสงกรานต์นี้นะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะฝนตกก็อย่าออกไปเล่นข้างนอกนะคะเอาละค่ะทรงผมน่ารักน่ารักแบบนี้นะติดตามได้ที่ช่อง Kanomtarn Studio ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Kanomtarn Studio ด้วยนะคะกดกระดิ่งข้างๆนะจะได้รู้ว่าเฮ้ยพี่ตาลลงคลิปแล้วมาฝึกทำผมกับพี่ตาลกันดีกว่าคลิปนี้พี่ตาลไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย